สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เพจ นกบริการนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ปั่นเช้านะครับเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ อากาศดีๆนะครับ เย็นสบาย ภาพก็สวย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้เป็นหลุม หลบหลุมก่อน หลุมเยอะ ดูครับ โอ้โห ดูแสง สวยมาก บานจึงครึ่งเลยหน้าผมอะ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดู จะให้แสง ดูแสงตรงนี้นะ สวยไหมล่ะครับ สวยมาก นี่แล้วครับ นี่แหละครับ เขาเรียกความพิเศษของการปั่นจักรยานเนาะ เห็นบรรยากาศก่อนใคร นะครับ สัมผัสบรรยากาศอากาศก่อนใคร สวยๆแบบนี้นะครับ ปั่นจักรยานเท่านั้น ที่ได้เจอนะครับ สุดยอด ผมก็จะปั่นอย่างนี้ของผมทุกเช้าเลยนะครับ ล้อหมุนตีห้าครึ่ง ผมใช้เวลา อยู่บนจักรยานหนึ่งชั่วโมงนะครับ ระยะทางก็ ไปกลับ ประมาณนะครับ ประมาณหนึ่งกิโล ปั่นมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะจะต้องไปทำงานเนาะ มันมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับบรรยากาศ อีก ไม่กี่เมตรก็จะถึงแล้ว ครับ วัดเสาธงทอง และสถานที่ตั้ง ราชาคาเฟ่ในตำนาน ร้านป่าช้าคาเฟ่นะครับ บรรยากาศ โอเคนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ถ้ากดติดตามกดถูกใจนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ไปแล้วนะ สวัสดีครับ